มานะครับ วันนี้นะความคาดหวังนะครับ ข้อแรกครับ นะครับนะความว่าคาดหวังวันนี้นะฮะ นะครับ นักข่าวถามว่าผมคาดหวัง <coughs> อะไรกับอินฟูในการแถลงข่าว 10 โมงเช้าเรื่องมูลนิธิ นะที่ไม่มีชื่อตัวเอง นะครับ บางคนก็เรียกว่ามูลนิธิอะไรเนี่ย มูลนิธินินจา นะครับ หรือมูลนิธิที่อะไรนอมินี แล้วแต่จะเรียกนะ คือความคาดหวังอันแรกคือหนึ่งคาดหวังพูดความจริง เรามีความคาดหวังที่จะให้อินฟูคนนี้พูดความจริงด้วยปากของตัวเองนะครับสองเรามีความคาดหวังว่าคณะกรรมการ3คนเนี่ย จะต้องมาแถลงข่าว เพราะว่าเป็นผู้เขาเรียกอะไรรับผิดชอบมูลนิธิ ความคาดหวังที่สองความคาดหวังที่สามคือ <coughs> เอา statement หรือเรียกว่ารายการเดินบัญชีทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เริ่มรับบริจาคมาเนี่ยไทยรัฐเขารวบรวมมา 66 ครั้งเนี่ย เอา statement รายการเดินบัญชีมานะครับเงินเข้าเงินออกอะไรต่างๆแบบละเอียดนะเขาเรียก statement แบบละเอียดเอามาจะได้ตรวจสอบเงินเข้าเงินออก ข้อต่อไป รายงานการประชุมทุกครั้งที่มีการรับบริจาค คือการรับบริจาค 66 ครั้งเนี่ยจะต้องมีรายงานการประชุม เพราะมูลนิธินี้เท่าที่ตรวจสอบมาไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการรับบริจาค มีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับเรื่องบรรเทาสาธารณภัยเหมือน คือวัตถุประสงค์เหมือนผู้กู้ภัย นะครับเอามานะครับ นะครับ แล้วก็ต่อไปก็มีความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่อง สัญญาจัดซื้อจัดจ้าง สัญญาจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยว่ามีการจ้างซื้อบังเกอร์ เสื้อเกราะอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เราอยากรู้ ซื้อจากใครอะไรยังไงนะครับ สุจริตโปร่งใสไหมมีเงินทอนไหม นะครับ จ่ายเงินไป100 บาท จ่ายเงินไป จ่ายเงินให้กับผู้ผลิตเสื้อเกราะสมมติ100 บาท นะครับ เก็บไว้30เก็บไว้50 บาทอะไรเปล่า มีการทุจริตคอร์รัปชันไหมนะครับ จ่ายเงิน จ่าย ซื้อสินค้าถูกแต่เม้มเงินไว้หรือเปล่า มีลักษณะการฟอกเงินไหม นะฮะ นะครับ แล้วก็นะครับเรามีความคาดหวังว่า บริษัทของอินฟูคนนี้ที่ไปเอาชื่อมูลนิธิ มาโพสต์และแปะลิงก์เงินบริจาคเนี่ยบริษัทของเขาเนี่ยมีหลายบริษัท เกี่ยวข้องอะไรกับเงินมูลนิธิไหม นะครับนะแล้วก็หน่วยงานราชการไหนเกี่ยวข้องอะไรบ้าง เราอยาก คือวันนี้สำคัญที่สุดอยากดูเส้นทางเงิน นะครับพอได้ statement เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็นับต่อแล้วครับนะก็มาแกะ statement เราอยากจะดูนะฮะแต่ถ้าวันนี้ นะครับ มีแต่อินฟูมาแล้วก็มานั่งร้องไห้ แล้วก็บอกว่าผมรู้สึกเหนื่อยทำความดีนี่มันยาก นะครับ ผมขอยุติบทบาท ผมกลัวจะเป็นแบบนี้นะฮะ เมื่อคืนนี้คุยกับนักข่าวหลายสำนักเขาบอกว่ากลัวว่าอินฟูมานั่งแล้วก็ยกมือไหว้แล้วก็เสร็จแล้วก็พูดความในใจว่าโอ้โหการทำความดีนี่มันลำบากนะ ทุกคนก็จะขัดขวางให้ผมช่วยทหารถ้าผมไม่อยู่นี่นะครับประเทศไทยอาจจะเสียดินแดนให้เขมรนะครับทหารอาจจะต้องขาขาดอาจจะต้องเสียชีวิตจำนวนมากเพราะดูจากการปล่อย teaser นะครับมีทหารมาร้องห่มร้องไห้หรือว่ามา อวยพรอะไรเขาเนี่ย คือผมฟังแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าชายแดนเนี่ย เราอาจจะไม่จำเป็นต้องมีแม่ทัพหรือเปล่า เพราะว่า ดูฟังทหารอะไรต่างๆที่พูดถึงอินฟูแล้วเนี่ยโอ้โหบังเกอร์ช่วยชีวิตผมได้มันเหมือนกับว่ากองทัพไทยไม่จำเป็นต้องมีแม่ทัพหรือเปล่าเราก็อาจจะขาดอินฟูคนนี้ไม่ได้นะ ทหารอาจจะขาขาดเสียชีวิตไม่มีข้าวกิน เดินไปไหนมาไหนลำบากหรือเปล่านะผมดูนะถนนหนทางนี้ต้องรออินฟูเนี่ยเป็นคนสร้างแสดงให้เห็นว่าประเทศเราเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องมีกองทัพไหมอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีแม่ทัพหรือเปล่าผมฟังดูนะเหมือนว่า ชีวิตนี้ขาดเธอไม่ได้นะ ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพผมดูนะผมดูแล้วดูจากคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า อะไรเรื่องจริงหรือเป็นโฆษณาชวนเชื่อนะเหมือนกับบอก นะครับบังเกอร์ของพี่เขาทำให้ผมรอดชีวิตโอ้โหหมายความว่า เราจำเป็นจะต้องมีแม่ทัพหรือเปล่า นะครับเราจำเป็นไหมนะครับเราต้องมีแม่ทัพไหมหรือยังไงเพราะว่า ถ้าไม่มีพี่เขาเนี่ยผมอาจจะ เสียชีวิตไปแล้วก็ได้เพราะว่าผมรอดชีวิตมาเพราะบังเกอร์โอ้โหฟังแล้วมันน่าสงสารคนก็รีบโอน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 พอโอนเข้าไปอ้าว ไม่มีชื่อมึงเลยนี่จุกรู้อะไรทำนองเนี้ย นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากนะครับว่า คือสงครามการโฆษณาชวนเชื่อเรื่องชาตินิยมเนี่ยมัน ก็ดีนะชาตินิยมนะแต่บางครั้งเนี่ย นะสังคมก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันอาจจะเป็นช่องทางในการ ทำคอนเทนต์อะไรหรือเปล่า ทำคอนเทนต์ engagement อะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ บางคนก็บอกว่ามันดีนะ คนจะได้สนใจชายแดนจะได้ไม่เสียดินแดน นะครับบางคนบอกไอ้ยิ่งมีทหารมาพูดเนี่ยโอ้โหบังเกอร์ของพี่นะเนี่ยถ้าไม่มีนะผมไปไงตุยไปแล้วอะ โอ้โหมันเป็นเหมือนกันสงครามโฆษณาชวนเชื่อหรือเปล่าเป็นใช้ประกอบในการ ให้ประชาชนเชื่อแล้วก็บริจาคโอ้โหน่าสงสารนะอะไรเงี้ยนะก็แสดงให้เห็นว่าแม่ทัพจะไม่จำเป็นไหมนะถ้าขาดเข้าไปเนี่ยแล้วใครจะทำถนนเนี่ย นะหรือไม่ ถ้าไม่มีรถดูดซ่วม นะครับไม่มีรถดูดซ่วมเนี่ยประเทศไทยอาจจะเสียดินแดนคือมันกลายเป็นว่าอินฟูท่านนี้ไปเป็นทุกอย่าง ให้เธอแล้วนะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเป็นทุกอย่างเป็นแม่ทัพเป็นนายกอะไรทุกอย่างเลยเนี่ยประเทศชาติขับเคลื่อนด้วยอินฟูเหรอแล้วแสดงว่าอะไรนายกมีไว้ทำไมหลายๆคนถามมีเฮ้ยนายกมีไว้ทำไมวะ นะครับนะแม่ทัพมีไว้ทำไมคนก็เลยตั้งคำถาม นะครับว่าเพราะว่าอินฟู ออกข่าวทุกวัน สถานีโทรทัศน์ก็เล่นข่าวอินฟูทุกวันทุกวันเพราะอะไรเรตติ้งมันได้ ผมถามบก.หุ้ยเรตติ้งมันได้นะพี่เด เรตติ้งมันได้เล่นต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับ เข้าใจไหมคือมันกลายเป็นว่าประเทศเราเนี่ย บางคนเขาพูดแรงๆนะผมก็ไม่ได้เห็นด้วยเขาบอกอะไรเฮ้ยรัฐล้มเหลวหรือเปล่าวะสแกมเมอร์ก็ปราบไม่ได้ อังกฤษอเมริกาแม่งก็ยึดทรัพย์ พวกไอ้สแกมเมอร์ไปแล้วห่างไกลเป็นหมื่นๆกิโล เกาหลีก็จัดการไปแล้วเวียดนามก็ทำญี่ปุ่นก็ทำจีนเจิญจับประหารชีวิตหมดไอ้เราชายแดนติดเขมรทำไมไม่กล้า หรือว่ามันต้องหาอินฟลู มาจัดการนะครับมันบ้านเมืองเราจะคาดหวังอะไรได้ไหม นะครับมันคาดหวังอะไรไม่ได้นะอย่างที่พี่ชูวิทย์ และนักวิชาการหลายๆคนที่บอกว่าประเทศเรามันมีอินฟูประเภทนี้รับบริจาคนะครับ นะครับนะรับบริจาคช่วยเหลือประชาชนรับบริจาคช่วยเหลือทหารอินฟูต้องไปไล่เขมรออกจากชายแดนเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวของระบบอย่างพี่ชีวิตก็บอกเนี่ยดูเนี่ยแล้วทหารชายแดนแม่ทงแม่ทัพอะไรต่างๆนี่เขาทำอะไร แล้วงบประมาณปีละ200,000 ล้านเนี่ยเขาไว้ทำอะไรกันบ้างทำไมทหารทหาร มันต้องรับบริจาค นะครับมันอย่างพี่ชูวิทย์พูดก็น่าเหตุผลมีเหตุผล นะครับ แล้วคนไทยก็เชื่อนะโอ้ยตอนนี้กระแสปั่นชาตินิยมทหารบรรดาแม่ทงแม่ทัพเดินสายไปตามโรงเรียนบรรยายให้ความรู้เรื่องรักชาติกันที่ผ่านมาไม่เคยบรรยายแต่ช่วงนี้บรรยายบ่อย คนก็เลยถามว่ามันอะไรมันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยนะครับพี่น้องครับนะวันนี้ก็ดูกันนะ 10 โมงเช้า นะครับเดี๋ยวอีกประมาณ 8:20 น.เนี่ยผมจะให้สัมภาษณ์ รายการของพี่ดนัย รายการหมาแก่รายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ประเด็นสำคัญในวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการฟอกเงินโดยใช้มูลนิธิ นะครับฟังแล้วก็อย่าตกใจนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอินฟูเลย คือตอนนี้ <coughs> แหล่งข่าวที่ผมได้มาเนี่ยหลังจากการแถลงข่าววันนี้เขาจะดู statement ของไอ้มูลนิธินี้และนำไปสู่การศึกษาว่า มันเกี่ยวกับการฟอกเงินไหม นะครับนี่ผมเล่าให้เลยทิศทางข่าวจะไปว่าเฮ้ยฟอกเงินหรือเปล่า นะครับวันนี้จะเริ่มปฏิบัติการในการตรวจสอบมูลนิธิที่กำลังจะแถลงข่าววันนี้ว่ามันจะนำไปสู่การฟอกเงินไหมหรือว่าเป็นมูลนิธิที่ ทำดีเพื่อสังคม นะครับเป็นองค์กรแห่งการทำความดีเหมือนกับบุ๋มปนัดดาหรือว่ามันจะเป็นเรื่องการฟอกเงิน อันนี้ทิศทางข่าวในวันนี้ผมก็จะให้สัมภาษณ์พี่ดนัยก็คือประมาณ 8:20 น.เนี่ย นะครับรับปากพี่เขาไว้แล้ว นะครับเมื่อคืนนี้ก็ทางบก.เขาโทรมาแล้ว นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความคาดหวังวันนี้แต่มีแหล่งข่าวบางแหล่งเขาบอกว่าอินฟูอาจจะมานั่งร้องไห้ แล้วก็บอกว่ารู้สึกท้อแท้ หดหู่เหนื่อยจังเลยมีแต่คนสงสัยเราวันๆแทนที่จะทำบังเกอร์ทำถนนให้ทหารขนาดอยู่ในป่ายังมาต้องนั่งตอบคำถามเลยว่า ทำไมต้องปกปิดความจริงทำไมต้องโกหกประชาชน นะครับเอาเงินไปไหนนะครับนะทำไมไม่ชี้แจงรายรับรายจ่ายขนาดอยู่ในป่าคนยังตามไปถามเลยท้อแท้เนี่ยตอนนี้ไม่ลงพื้นที่แล้วโอ้โหทหารทหารนี่หวาดผวากันแล้วครับว่าขาดเธอไม่ได้หัวใจ ขอสารภาพครับ นะพอดูจากหลายๆอย่างเนี่ยเช่นกูเซ็งเลย กูงงเลยเช่นคำพูดของอินฟูนะครับนักข่าวก็ส่งมาให้เช่นกูงง ทำไมต้องสงสัยกูสงสัยคนอื่นบ้างที่ นะมูลนิธิคนอื่นเยอะแยะไปมูลนิธิทนายรณรงค์ทนายเกิดผลไปสงสัยบ้างมูลนิธิต้นอ้อมูลนิธิโอ้ยเยอะแยะเลยทำไมไม่ไปสงสัย นะมูลนิธิของบุ๋มปนัดดาไปสงสัยบ้างพวกนั้นก็เปิดรับบริจาค ไปสงสัยมูลนิธิอื่นบ้างมาสงสัยกูอยู่คนเดียวนะหนึ่งงงทำไมสงสัยกูจ้องจะเสียบจะเล่นกู นะทำความดีนี่มันยากนะ นะทำความดีไม่ยากหรอกครับการเปิดมูลนิธิ ถ้าเปิดมูลนิธิ แล้วตัวเองไม่มีชื่อแล้ว มาบอกประชาชนว่า ตัวเองเป็นเจ้าของมูลนิธิอันนี้ยาก ยากคือทำใจยากเพราะจะโดนตรวจสอบ ถ้าเปิดมูลนิธิแล้วมีชื่อตัวเองไม่ลำบากแล้วก็นอกจากนั้นก็เซ็งอยากกลับไปอยู่กับลูก นะครับ พี่น้องประชาชน FC อยากให้ผมไปต่อหรือพอแค่นี้คือคำพูดต่างๆเหล่านี้ มันบ่งบอกว่า เขาจะไปไม่ไหว นักข่าวก็วิเคราะห์เมื่อคืนเมื่อคุยกับพี่เดว่า นะมันมีข่าวลือทำนองว่าเขาอาจจะประกาศยุบมูลนิธิ นะครับจริงๆเขาประกาศยุบไม่ได้นะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับมูลนิธิเลยแต่เขาก็ได้ที่ปรึกษากฎหมายดีบอกเอ้า พี่ก็บอกไว้ด้วยพี่ร่วมก่อตั้ง นะพี่เป็นประธานที่ปรึกษา พี่เป็นอะไรนะ เป็นพอเป็นประธานที่ปรึกษาบอกที่ปรึกษามันต้องมีการแต่งตั้งนะเราไปดูกฎหมายมูลนิธิต้องแต่งตั้ง ไม่ได้พี่พูดอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ไม่มีหลักฐานพี่ก็เสร็จเนี่ยไปแต่งตั้งย้อนหลังเนี่ยแล้วเอามาแสดงต่อประชาชนแสดงต่อเจ้าที่ว่าแจ้งความเท็จนะคณะกรรมการมูลนิธิลูกน้องพี่ก็ติดคุกกันหมดอะ ไปดูคดีที่ระยองอะผมมีคำสั่งเลยอะก็ติดคุกติดตารางกันหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่ครับผมว่าที่ปรึกษากฎหมายก็บอกว่าเอาอย่างนี้ที่ นะครับพี่ครับ นะพี่ก็ใช้คำว่ากิตติมศักดิ์นี่เหมือนกับไอ้พวกอะไรที่ปรึกษารัฐมนตรีกิตติมศักดิ์ เข้าใจไหม มันก็ไม่ต้องไปอะไรมีอะไรแต่งตั้งเลยนะเราก็อ้างของตัวเองว่ากิตติมศักดิ์คือมูลนิธิเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรคุณจะเป็นที่ปรึกษา อะไรก็แล้วแต่มันต้องมีการแต่งตั้งมีรายงานการประชุมคุณกล้าทำรายงานเท็จย้อนหลังมาไล่3คน นะครับไล่3คนมีเพื่อนผมอยู่คนเนี่ย นะ ชอบถือเหล้าครั้งละแบนนะเจอทีไรก็พกมาแบนเงี้ยมันไม่รู้เรื่องผมเคยคุยแล้วกล้าไหมทำรายงานการประชุมย้อนหลังนะแบบแต่งตั้ง นะครับพี่อินฟูเนี่ย นะครับว่าเป็นที่ปรึกษากล้าหรือเปล่า กล้าหรือเปล่าติดคุกเนี่ยรายงานเท็จเนี่ย นะครับและการรับบริจาคเนี่ยต้อง มีรายงานการประชุมถ้าไม่มีนะครับ จบเหครับไปดูคำสั่งที่ระยองมีแล้วนะฮะเกี่ยวกับเรื่องสมาคมผมมีเลขหมดรายละเอียด นะครับของผมนี่รายละเอียดครบถ้วนนะ เข้าใจนะพรรคพวกเขาส่งมาให้หมด นะครับนะเข้าใจนะวันนี้ก็ดูนะครับว่าเขาจะยุบ มูลนิธิไหม นะครับหรือไม่เขาก็ประกาศยุติบทบาทเพราะตอนนี้แหละกระแสแมลงไปไม่ไหวแล้วตอนนี้อินฟูไม่กล้าแปะลิงก์กสิกรแล้ว อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นธนาคารกรุงเทพบ้างหรืออะไรเงี้ยนะครับหรือกรุงไทยนะเพราะว่าผมว่าเขาไม่กล้ารับบริจาค นะครับผมว่าเขาน่าจะแบบ นะทำความดีมันยาก สังคมไม่อยากให้ผมช่วยเหลือสังคมโอ้ผมฟังแล้วผมอยากจะร้องไห้ นะครับนะ คนพวกนี้จะขัดขวางผมในการที่ผมจะช่วยเหลือทหารสงสารทหาร นะเขาทำเพื่อประเทศชาติอะไรทำนองเนี้ยผมดูนะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยทุกคนก็ขัดขวางผมอย่างนั้นเป็นไงไม่มีใครอยากให้ผมทำแล้วเป็นไงผมแล้วก็ร้องไห้ยกมือแล้วก็อาจจะ ยุติบทบาทเป็นไปได้นะ ให้คนลืมไปก่อนเดี๋ยวรอหลังเลือกตั้ง ก็มาใหม่มันเป็นไปได้นะครับผมว่านะนี่เขาวิเคราะห์กันนะวิเคราะห์กันเล่นๆนะครับแต่วันนี้ก็คาดหวังว่านะคณะกรรมการมูลนิธิ3คนเนี่ยนะครับ3คนเนี่ยน่าจะมาแถลงข่าวนะเขาจะได้ถามว่าท่านประธานครับเป็นยังไงครับ ท่านประธานเมื่อวานนี้คุยกับนักข่าวเขาบอกเอ้าท่านประธานเนี่ยเดินทางไปเที่ยวอิตาลีนะ บางคนบอกไปจีนไปอิตาลีนะท่านประธานน่ะท่านผู้หญิงคนนี้ผมก็เคยเจอถ่ายรูปกับน้องกันนะ น่ารัก น้องคนนี้ก็เคยมีถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะมีเรื่องฟ้องร้องกับ คนคนหนึ่งนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องคดีหมิ่นประมาทอะไรต่ออะไรพวกนี้นะเท่าที่ผมทราบ นะครับก็เจอกันเนี่ยนะน้องคนนี้ก็เจอในงานวันเกิดของท่านอินฟูเนี่ย นะร้านไหนอะร้าน พรรคพวกผมเนี่ยแถวๆเนี่ยแหละ รามอินทรานี่แหละก็ไปด้วยกันผมก็ไปคนดังๆไปเยอะเลย ผมจะมีรูปถ่ายอยู่นะ ก็ฝากไปยังคณะกรรมการ3คนนะครับมันจะมาหรือเปล่ามาก็ระวังนะถามไปถามมาเนี่ย นะถ้าเกิดไปรับจ้างเปิดมูลนิธิ แล้วก็ให้อินฟูไปรับบริจาคระวังนะจะกลายเป็นตัวการร่วมกระทำความผิดไปเงินทองที่ถอนไปไหนเนี่ย นะครับเรื่องต่างเหล่านี้ถ้าสมมตินะเป็นเรื่องสมมุติถ้าไม่โปร่งใสมีการทุจริตก็ต้องรับผิดชอบแต่ถ้าเกิดไม่ทุจริตก็แล้วไปนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ดูนะ ว่าเขาจะมากันไหม นะแต่ส่วน ใหญ่บางคนก็คาดหวังว่าเขามาเขาต้องเตรียมทนายความมา ทนายความก็มีเจ้าประจำอยู่แล้วผมก็เดาได้ขี้เกียจเอ่ยชื่อนะ มีเจ้าประจำของเขาอยู่แล้ว นะครับก็มา เลยทนายความก็มา แถลง นะครับคล้ายๆวัดนาป่าพงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับวันนี้นะครับก็ดูกันต่อไปนะแต่สิ่งที่ผมบอกแล้วไงวันนี้อยากได้ statement เงินเข้าเงินออกสัญญาจัดซื้อจัดจ้างใบเสร็จรับเงินเนี่ยคนอยากรู้นะครับนะพอได้ปุ๊บเดี๋ยวเราก็มาแกะปุ๊บก็ดูแล้วเดี๋ยวเราว่าเอ้ยจะนำสู่การฟอกเงินหรือไม่นะวิโรจน์ นะครับสสพรรคส้มเขาก็เตรียมตั้งแท่นรับมีดแล้ว นะครับนะอันนี้ก็เรื่องราวเราก็ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ในวันนี้นะครับเข้าใจนะ นะฮะ นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับแล้วก็ 8:20 ก็เดี๋ยวอาจารย์เดย์ก็จะให้สัมภาษณ์รายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ทางช่อง 9 มั้ง นะครับก็เนี่ยประเด็นฟอกเงินคือการฟอกเงินหมายถึงอะไรนะครับเราเข้าไปใน Google หรือถาม AI ดูก็ได้นะครับเราจะได้รู้ว่ามันเป็นลักษณะการฟอกเงิน นะครับเดี๋ยวอ่านนะ การฟอกเงินหรือการนำเงินหรือทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดนะครับนะโดยการหลอกลวงประชาชนหรืออะไรทำนองนี้หรือได้โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายก็เอาเงินผิดกฎหมายมาฝากเข้ามูลนิธิ นะครับเราเปิดมูลนิธิขึ้นมาแล้วก็ประชาชนอาจจะบริจาคก็ส่วนหนึ่งสมมติ200ล้านประชาชนอาจจะ50ล้านนอกนั้นอาจจะเป็นเงินจากสแกมเมอร์ อาจจะเป็นเงินจากพวกเจ้าของ เว็บพนันออนไลน์หรือพวกทุจริตคอร์รัปชันก็เอาเงิน เหล่านี้ มาฝากเข้าไปในมูลนิธิอันนี้คือการฟอกเงิน นะครับแล้ว คนที่ ออกเงิน ประชาชนอาจจะบริจาคอย่างเช่นสมมุติว่าตั้งมูลนิธิขึ้นมาผมไม่ได้หมายถึงอะไรนะครับอันนี้ผมคุยกับพวกที่เขาทำงานฟอกเงินนะครับนะเขาเล่าให้ฟังก็เป็นเพื่อนพี่เดเนี่ย เพื่อนผมก็เคยเป็นผอ.ปปง.อยู่ 2-3 คนเขาเล่าให้ฟังเขาบอกพี่เดวิธีการฟอกเงินมันตั้งมูลนิธิขึ้นมานะครับตั้งมูลนิธิขึ้นมาแล้วหาคนดังๆมาโฆษณาชวนเชื่อ นะมาโฆษณาชวนเชื่อนะครับพอหลังจากโฆษณาชวนเชื่อเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะมีเงินบริจาคเข้ามาเพราะเอาคนดังๆที่มีคนติดตามเยอะๆ ประชาชนก็ฝากเงินเข้ามาอย่างสมมติ200ล้าน นะครับประชาชนอาจจะฝากอาจจะเข้ามาสัก50นอกนั้นก็จะเป็นเงินผิดกฎหมายเช่นสแกมเมอร์จากเขมรนะครับสแกมเมอร์จากอเมริกานะครับแล้วก็พวก เงินทุจริตคดโกงเงินทอน ก่อสร้างอะไรต่างเข้ามา พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมีลักษณะเขาเรียกอะไรไม่ประสงค์ออกนามเอาเงินมา เข้ามูลนิธิ คือไม่ประสงค์ออกนาม อาจจะโอนเข้ามาก็ได้อะไรก็ได้แต่ไม่ประสงค์ออกนาม นะครับนะเนี่ยครับนี่คือวิธีการฟอกเงิน นะครับเงินประชาชนมีนิดเดียวเป็นสารตั้งต้นนิดหนึ่ง200 ล้านอาจจะมี 20-30 ล้านนอกนั้นเป็นเงินผิดกฎหมายหมดเลย นะครับอันนี้ผมถามไอ้พวกที่เขาทำงานฟอกเงินก็เพื่อนผมเองเนี่ย นะครับพอมันเข้ามาแล้วพอจะไปตามต้นตอบริจาคไปไงไม่มี เพราะอะไรเพราะเขาประกาศทางโซเชียลไงโอนเข้าบัญชีนั้นบัญชีนี้เพราะนั้นมาจากไหนทั่วโลกเลย พอเข้ามา ในบัญชีมูลนิธิแล้วก็มันก็จะเอาเงินเนี่ยไปใช้ต่อ นะการถอนเงินจากมูลนิธิเขาจะเน้นถอนเงินสด เพราะเงินสดปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เส้นทางเงินมันขาดช่วงนะครับขาดช่วงเลยพอถอนเงินสดปุ๊บเราไม่รู้เงินสดไปไหน เข้าใจไหมหายไปเลยเงินเนี่ย เข้าใจนะ นะฮะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกร